เวอร์ซาเช่สักตาวิ่งอ้อมบ้านเลยอะ ขอชนะ VSC สักตา วิ่งอ้อมบ้านเลยแก้เคล็ด แก้เคล็ดแก้เคล็ด ขำตัวเองเหรอแม่ง แก้เคล็ดแก้เคล็ด หนึ่งรอบ หนึ่งรอบวิ่งอ้อมบ้านหนึ่งรอบใช้พลังต่อ วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง ขอชนะสักตาเถอะ อ่ะมันไม่ครบเดี๋ยวมันไม่ครบรอบต้องให้ถึงกำแพงทำไมวะไอวะแม่งเอาโควิดมาตรวจเลยดีไหมไอโควิดนี่กูเศร้าเลยนะ ตรวจโควิดไปพร้อมๆกันเลยทุกคน ดูแต่ละคน
สู้หน่อยสู้ๆหน่อยเฮ้ย
สมหัวสมหัวชอตติ้งหน่อยสมหัวชอตติ้งหน่อย
ติ้งช็อตติ้งช็อตติ้ง
นี่สุมหัวแบบนี้
บูม
หน่อยบูมบูมสู้ไม่สู้
เออไม่กล้าร้องเลย
ไอเอาไฟ
เหมือนมดอะไรสักอย่างแม่ง ไอ้ดิงมึงอย่าไปเปิดดิ
เขาลงเยอะเขาดูปืนด้วยดิ
ล้มเราเข้ามารวมเข้ามารวม
มาที่มาที่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กูปั๊มอย่างเดียวอะ เอ๊ะ อย่าปั๊มเขานะ โทษโทษ
ตายแล้วตัวนี้ลิง
ปั๊มกูหน่อยเพื่อนตายกูลืมดูเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยพากันดัดกันอย่างนี้ว่าให้ดูเพื่อนสารภาพสารภาพ เพื่อนเพื่อนสู้เพื่อน แม่งถ้า reset เพื่อนนี่คือแบบได้แล้วดิ เฮ้ยเอามันเว้ยเฮ้ยได้เฮ้ยมันสูสีเว้ยมันเว้ย
อย่างมืดเลย
วิ่งขวาหมดวิ่งขวาหมดวิ่งขวาหมดวิ่งขวาให้หมด
เราโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เพื่อนหลุดคนนึงอยู่นน เพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
ตายตายตายพี่ตายแล้ว
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ตายตายตายหนึ่ง
เพื่อนตายปะวะ
ตายตายตาย
ถ้าเพื่อนตายชุบนะถ้าเพื่อนตายชุบนะ อันนี้ตายปะวะ อันนี้แคสเหรอ
ใจเย็นใจเย็น ปล่อยปล่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเล่นเลยคนอื่นนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
ชุบอยู่
กูไม่ชุบกูซ้ำอ่ะ
ชุบ <laughs> กูเป็นเอเลี่ยนด้วย ไอ้โต้ตายต้องทำได้ B I E
เล่นไปเล่นไป
เออ กูลืมปั๊มเลือดแม่ง
ปล่อยปล่อย
ไปเล่นเลยเล่นเลย
โทษโทษโทษ อ่ะไปบูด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 
สวย
โต้โต้โต้ออกมาโต้ออกมา
ให้กูวิ่ง กูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ฮานี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว กูวิ่งนาที กูมีนาทีวิ่งกันศพ เฮ้ย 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 ชนะว่ะ เฮ้ย แม่ง
ใช้เลยใช้เลย เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปดิ
อย่าเข้าไป สวยหมดหมด